สวัสดีนะครับพบกันอีกคลิปครับกับ BKK Smart Car Thailand ที่ A โทมันดีฟนะครับวันนี้จะมารีวิวตัวนี้เป็นตัว Toyota Camry นะครับตัวนี้แต่งเป็นหน้าตัว Lexus มานะครับผมมาติดตั้งเป็นระบบตัว Smart Key Keyless Go นะครับ Keyless Go หมายความว่าพอเราเดินเข้าไปใกล้รถนะครับรถจะปลดล็อกอัตโนมัติให้นะครับโดยจะมีตัวสัญญาณไฟฉุกเฉินกระพริบ2ครั้งแล้วก็อาจจะมีเสียงไซเรนเป็นเสียงปิ๊บๆของตัว Camry นะครับเมื่อเราเดินห่างจากตัวรถนะครับ รถก็จะล็อกอัตโนมัติให้นะครับผมโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องกดตัวรีโมทนะครับ เมื่อตัวสัญญาณกล่องมันหารีโมทไม่เจอนะครับ ครับเมื่อเดินเข้าไปใกล้ก็จะปลดล็อกอัตโนมัติให้นะครับผม ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันการใช้งานภายในของตัวเจ้า Camry ตัวนี้กันนะครับผมว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับผมมาติดตั้งเป็นระบบ Push Start นะครับพร้อมกับตัวระบบ Keyless นะครับเป็นตัว Keyless Go นะครับผม ติดตั้งระบบ Keyless Go นะครับลูกค้าจะได้รีโมท เป็นตัว ตรงรุ่นของตัว Camry นะครับเป็นรีโมท2ตัวหน้าตาแบบนี้นะครับผมพร้อมกับตัวโลโก้ของตัว Toyota เขานะครับแล้วก็มีกุญแจซ่อนเก็บไว้ด้านในนะครับก็เหมือนกับตัวท็อปทุกอย่างนะครับอันนี้เป็นรีโมทเดิมของลูกค้านะครับลูกค้าอันนี้ซื้อมือ2มานะครับระบบเดิมก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ยังล็อกคลายล็อกได้ปกติพร้อมกับระบบเปิดฝาท้ายนะครับผมระบบใหม่ก็ใช้งานเป็นระบบ manual ได้เหมือนกันนะครับก็คือล็อก แล้วก็คลายล็อกแต่จะแตกต่างที่จะมีเสียงตัวปิ๊บๆมาให้ด้วยนะครับผมมาใช้งานฟังก์ชันภายในของตัวระบบ Push Start นะครับก็เหมือนกับตัวของระบบศูนย์นะครับหลายๆท่านก็ถามว่าถ้าติดระบบ Push Start แล้วระบบกุญแจเดิมจะใช้งานได้หรือเปล่าก็ถ้าเกิดว่าระบบกล่องมีปัญหาระบบกุญแจเดิมก็สามารถเปิดฝาออกมาแล้วก็เสียบกุญแจสตาร์ทได้เหมือนเดิมนะครับผมทั้งสตาร์ทได้ดับได้แล้วก็ ตัวปุ่มก็ยังใช้งานได้นะครับเท่ากับว่าเราใช้งานได้ ทั้ง2จุดนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบกุญแจเดิมและก็ระบบ Push Start นะครับผม มาดูฟังก์ชันการใช้งานทั่วไปนะครับผมระบบ Push Start ก็เหมือนกับตัวของระบบศูนย์นะครับก็คือเหยียบเบรกนะครับผมแล้วก็กดปุ่ม Push Start 1ครั้งนะครับรถก็สตาร์ทแล้วก็ทำงานให้เลยนะครับผมระบบไฟฟ้าทั้งหมดก็เปิดใช้งานได้ครับระบบแอร์จะหน่วงเอาไว้ประมาณ 3-5 วิแล้วก็จะสั่งคอมเพรสเซอร์ทำงานต่อได้เลยนะครับผมระบบตัว Keyless Go ที่ได้มาตัวนี้รีโมทสามารถทำงานอิสระนะครับหมายความว่า เราสามารถล็อกรถได้อิสระทั้งที่เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับแล้วก็คลายล็อกได้ รวมทั้งสามารถเปิดฝาท้ายได้โดยการกดปุ่มตัวรูปรถฝาท้ายนะครับเป็นปุ่มล่างนะครับ กดค้างไว้ประมาณ 3-5 วินะครับฝาท้ายก็ จะเปิดให้นะครับผมแล้วก็เราก็ปิดแบบแมนนวลไปนะครับผม ระบบฟังก์ชันใช้งานต่อไปก็คือรถจะล็อกอัตโนมัติให้นะครับผมหลังจากที่เราขับขี่ออกไปนะครับก็จะล็อกประตูทุกบานให้แล้วก็จะปลดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เรา ดับตัว Push Start ไปนะครับผม ฟังก์ชันใช้งานของตัว Keyless Go ได้ความสะดวกสบายเกี่ยวกับ การจอดรถในตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ คือหมายความว่า เราดึงเกียร์มาในตำแหน่งเกียร์ว่าง ลักษณะนี้ได้เลย แล้วก็สามารถดับเครื่องยนต์ เพราะว่าเราไม่ต้องเสียบ กุญแจแล้วเราก็สามารถดับเครื่องยนต์แล้วก็รถก็สามารถเข็นได้โดยเฉพาะเมืองไทยนะครับ ที่จะต้องจอดรถซ้อนคันนะครับผม ระบบ คันนี้มาติดตั้งเป็นปุ่มแท้นะครับ อาจจะมีฝา cover แล้วก็ ฝา cover รุ่นนี้ก็สามารถเบิกศูนย์ได้นะครับสำหรับติดตั้งโดยตรงของตัว ระบบของเขานะครับผม มาดูฟังก์ชันการใช้งานอีกอย่างหนึ่งของตัวระบบ Keyless Go นะครับ ตัว Keyless Go สามารถ สั่งสตาร์ท ในระยะไกลได้นะครับผมก็คือสามารถสตาร์ทในระยะประมาณ 20-30 เมตรได้โดยการกดตัว ล็อกค้างเอาไว้นะครับผม เมื่อรถติดแล้วระบบล็อกอัตโนมัติก็ยังล็อกอยู่นะครับ การเข้าถึงรถก็คือต้องปลดล็อกหนึ่งครั้งนะครับ ถึงจะเข้าถึงแล้วก็เข้ามาใช้งานภายในรถได้นะครับ ระบบ Keyless Go นะครับสามารถล็อกรถอิสระขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่ได้นะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องทิ้งเอาไว้นะครับผม แล้วก็สามารถล็อกอิสระได้จาก ในรถนะครับล็อกคลายล็อกได้นะครับผมรีโมทเดิมไม่สามารถทำได้นะครับ ถ้าเกิดเครื่องยนต์ติดอยู่ รีโมทเดิมก็จะใบ้นะครับ ไม่สามารถจะสื่อสารได้ อันนี้ก็เป็นข้อดีของระบบตัว Keyless Go นะครับก็คือสามารถล็อกอิสระกรณีถ้าเกิดว่าท่านขับทางไกลมาอยากจะ จอดรถแล้วก็ลงแวะปั๊มทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับ ให้บุตรหลานหลับในรถหรือว่าบางท่านเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับผมตัว Keyless Go ก็จะตอบโจทย์ในนี้นะครับ ก็คือสามารถล็อกแล้วก็คลายล็อกโดยเฉพาะรถที่ติดแก๊สนะครับ ไม่ต้องมาสตาร์ทน้ำมันใหม่แล้วก็แก๊สใหม่นะครับ เราเข้ามาก็ปลดล็อกแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผม
ก็ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจในการติดตั้งระบบ Keyless Go ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็ลองเข้าไปดูใน YouTube Channel ของผมได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์แล้วก็ทิ้งตัว ID Line พร้อมกับ QR Code นะครับ ก็มีโปรโมชั่นอะไรก็เข้ามาทักทายได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกันด้วยกับตัว Toyota Camry ตัวนี้นะครับผม สวัสดีครับ